สวัสดีค่ะ วันนี้นะมาเจอกันกับอ้อมอีกแล้วนะคะ ที่ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ อาจจะปรับเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะอ้อมมี ที อี สามเจ็ด นะคะ ขอบ สิบห้า ตัวนี้เป็นสเปครถเก๋งนะอ่ามานำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสี silver นะคะ สีขาวๆแบบนี้นะ เรียกว่าสี silver นะ เป็นขอบ สิบห้า นะคะ สี่รูร้อยใส่รถรุ่นอะไรได้บ้างอ่ามาดูกันค่ะพี่ว่าใส่รถรุ่นอะไรได้บ้าง ก็จะมียกตัวอย่าง City Vios Jazz Yaris นิสสันมาร์ช Mirage Attrage นะคะ หรือว่าจะเป็น Mazda สองก็ใส่ได้นะที่เป็นสี่รูร้อยนะคะ หรือว่าจะเป็น ซีวิกตัวเก่าที่เป็นสี่รูร้อยก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะพี่ฮะตัวนี้นะ สเปคนะคะอยู่ที่แม็กอะกว้างอยู่ที่เจ็ดนะคะออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะ ตัวนี้เรียกอีกรุ่นว่าเป็น พี ดี พี ดี สองเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นงานไทยนะ อ่า ตัวนี้เป็นงานไทยนะคะ สี silver หยอดแดงนะ ตัวนี้รับประกันนะคะ โครงสร้าง สิบ ปี สีอีก หนึ่ง ปีนะคะ รับประกันยาวๆกันไปเลยนะ อ่ะ ถ้าอ้อมไม่เห็นคอมเมนต์ก็กราบขออภัยนะคะ พี่เดี๋ยวตอบกลับทุกคอมเมนต์ใต้แบบหลังคลิปแน่นอนนะ อ่า ใครที่เข้ามาสวัสดีก็ ก็กราบสวัสดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เห็น อ่า มันไม่เห็นคอมเมนต์นะ ตัวนี้นะคะอ้อมมาพร้อมกับยางนะคะ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้าสิบห้า Silver Stone หรือว่า หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า เอ่อไซหลุนนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ เอาไปเลยค่ะพี่ราคาโปรพิเศษนะ ตัวนี้เป็นหยอดแดงไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ ได้งานไทยไปด้วยนะ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อ่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ได้ อ่าของแถมครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตสีปลอกกันสั่นครอบเบรกนะคะ แถมให้ครบอ่าจบเลยราคานี้นะคะ หรือว่าถ้าใครมาหน้าร้านแล้วอยาก turn ก็ turn ได้ค่ะพี่ หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดอ่าเราไม่คิดค่าจัดส่งนะคะ ราคานี้คือรวมค่าจัดส่งแล้วนะ อ่าตัวนี้เป็นสี silver เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ มันไม่ได้หนักนะอ่าเห็นไหมเนี่ย นี่นะคะพี่อ่าให้ดูนะ ตัวนี้เป็นสี silver นะคะ ใครที่ชอบสไตล์แบบว่าอ่าไม่ต้องหวือหวามาก แบบเอาสไตล์แบบคล้ายๆแม็กเดิมอ่าสไตล์แบบสีคล้ายๆแม็กเดิมเลยนะ ตัวนี้นะคะอ่าแนะนำเลย แต่ว่าไม่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่สีนี้นะ มีสีน้ำตาลด้วยนะคะพี่อ่ามีทองยิงทรายด้วยนะ ในราคา หนึ่งหมื่นสาม พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือราคาโปรพิเศษนะอ่ะถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามตามลิงก์ไลน์ด้านบนได้หรือว่าโทรตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะ วันนี้เนาะเดี๋ยวนะคะ อ้อมจะมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็รอติดตามด้วยนะว่าอ้อมจะเอาโปรอะไรมาฝากนะคะ รอติดตามช่วงเย็นจะมีแม็กขอบ สิบห้า หลากหลายแบรนด์นะคะ มาให้ดูนะอ่าบอกไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ